MagicWrite นะคะ ก็เป็น Generative AI ตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยงานใน Canva ได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีฟีเจอร์ใหม่ภายใต้ MagicWrite ออกมาตัวหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถ generate quiz ให้จากเนื้อหาที่เรามีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เราสร้างเองนำมาเองนะคะ หรือจะเป็นเนื้อหาที่เราให้ MagicWrite เนี่ยเป็นคนเขียนให้นะคะ แล้วก็ช่วยสร้าง quiz ให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำยังไงเรามาลองดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปเลือก text นะคะ เลือก MagicWrite นะคะ ตรงนี้เราจะเขียนว่าอิทธิบาท 4 นะคะ แล้วก็ให้เขา generate เนื้อหาให้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้ MagicWrite นะคะ ได้ generate เนื้อหาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็พอใจละกับคำอธิบายนี้นะคะ แล้วก็ insert ลงไปในเอกสารของเราเลยนะคะ ได้ข้อมูลมาแล้ว อิทธิบาท 4 นะคะ เป็นหลักธรรมที่สำคัญในพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็มีคำอธิบายประกอบด้วย 4 ข้อ ได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ และก็วิมังสานะคะ ทีนี้ เนื้อหานี้คือคอนเทนต์ที่เราใช้สอนนักเรียนใช่ไหมคะ จากนั้นเราเอาเนื้อหาที่เรามีเนี่ยค่ะ ไปสร้างเป็น quiz ได้เลยนะคะ ก็คือคลิกที่ข้อความแล้วนะคะ เครื่องมือ MagicWrite ก็จะเกิดขึ้นตรงนี้ ให้เราคลิกที่ MagicWrite 1 ครั้งนะคะ ก็จะมีเลยเนี่ยนะคะ New Feature ภายใต้ MagicWrite นะคะ ก็คือ GenerateQuiz นะคะ เราลองไปคลิกดูเลยนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ได้คำถามออกมาแล้วนะคะ คำถามสำหรับที่เราจะใช้กับนักเรียนนะคะ คำถามก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ AI ตัว GenerateQuiz นะคะ ได้ทำให้เรา หากนักเรียนต้องการแก้ไขปัญหา และพัฒนาการเรียนที่โรงเรียนควรใช้อิทธิบาทข้อใดนะคะ ทีนี้ในการที่มี GenerateQuiz ขึ้นมาให้เนี่ย เราก็ยังสามารถที่จะดูข้อมูลหลังบ้านได้เหมือนเดิมนะคะ จากเครื่องมือเวลาที่เราคลิกที่ Quiz นะคะ เราจะเห็นเครื่องมือข้างบนนะคะ ยังสามารถที่จะ edit ได้เหมือนเดิมนะคะ ตกแต่งได้เหมือนเดิม แล้วก็ข้อที่ถูกต้องก็คือพิจารณาปรับปรุงวิธีการทำงานนะคะ ก็คือตัวเลือกแรก ควรใช้อิทธิบาทข้อใด ตัว GenerateQuiz เนี่ยก็ทำข้อสอบให้เราได้เลยนะคะ หรือสำหรับนักเรียนเอง ถ้าหากว่านักเรียนเขามีเนื้อหาอยู่แล้ว เขาก็สามารถติวตัวเอง หรือว่าเก็งข้อสอบของคุณครูได้ด้วยนะคะ โดยการเอาเนื้อหาที่อาจจะโน้ตมาเรียนมานะคะ มาสรุปเป็นโน้ตย่อ นะคะ โดยใช้ Magic Write นะคะ โดยให้เขียนให้สั้นลงนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นโน้ตย่อสำหรับนักเรียนได้อ่านทบทวน แต่นักเรียนก็ยังสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์นี้ซึ่งอยู่ภายใต้ Magic Write นะคะ เพื่อที่จะติวสอบให้กับตัวเอง เก็งข้อสอบให้กับตัวเองได้ด้วย ก็ถ้าหากว่าเรายังไม่พอใจกับคำถามที่ AI generate ขึ้นมาให้ หรือเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญในเนื้อหาวิชานั้นนะคะ ตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลที่ AI generate คำถามขึ้นมาให้เนี่ย มันไม่ถูกต้องนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ข้อความคอนเทนต์เดิมของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ generate ข้อใหม่ขึ้นมานะคะ ซึ่งเมื่อครู่ก็ได้ generate ข้อที่ 2 ขึ้นมานะคะ อันนี้เราจะมา generate ข้อที่ 3 เพิ่มขึ้นนะคะ คำถามข้อที่ 3 มาแล้วนะคะ คำถามข้อที่ 3 นี้ถามว่า หากครูต้องการให้นักเรียนมีความสำเร็จในการเรียน ควรแนะนำให้นักเรียนฝึกฝนอะไรตามหลักอิทธิบาท 4 นะคะ เราไปดูคำตอบกันนะคะ ว่าข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร ก็ไปที่ edit เราจะเห็นว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ มีความพอใจและมุ่งมั่นในวิชาเรียนนะคะ ก็คือตัวเลือกที่ 1 คือคำตอบที่ถูกต้อง ส่วนคำถามที่ 2 นะคะ ที่เราได้ถามได้ให้ AI เนี่ย generate ขึ้นมาให้เพื่อได้ควิซสำหรับการใช้ในการเรียนการสอนของเรานะคะ ก็คือหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจใหม่ คุณควรใช้หลักธรรมใดในอิทธิบาท 4 เพื่อพิจารณาปรับปรุงแผนธุรกิจของคุณนะคะคำตอบก็คือวิมังสานะคะ วิมังสาก็คือการพิจารณาใคร่ครวญใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา และปรับปรุงวิธีการทำงานนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ควิซแล้วเราจะให้นักเรียนทำนะคะ เราก็ไปที่แชร์นะคะ จากนั้นก็ไปที่ Public View Link นะคะ เพื่อที่จะสร้างลิงก์ขึ้นมาใช้กับนักเรียนของเรานะคะ แล้วก็ Create Public Link View Link ได้เลยนะคะ คลิกตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ Copy Link นะคะ เพื่อที่จะเอาไปส่งให้นักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางกลุ่ม LINE หรือว่าทางอีเมล เพื่อให้นักเรียนเข้ามาทำแบบทดสอบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนหรือการทำงานของตัวเองได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ